ครับ คลิปนี้ก็ เป็น ตู้เชื่อม นะครับ INVERTER ครับ เครื่องตู้เชื่อม INVERTER ในราคา 1,000 กว่าบาทครับ พันเท่าไหร่ก็หาดูเอาใน เว็บออนไลน์นะครับ อันนี้ผมสั่งซื้อมายี่ห้ออะไรก็นั่นแหละตามกล่องครับ ไม่ได้เชียร์ยี่ห้อนี้นะครับเห็นคนซื้อเยอะครับ เห็นคนซื้อเยอะก็เลยซื้อ เดี๋ยวแกะแบบครับ อันนี้ทั้งแกะทั้งถ่ายครับ มือเดียว ก็จะเป็น ยากๆหน่อย ดูเขาแถมอะไรมาให้ด้วย ถุงมือ 1 คู่ นะครับ ก็พอใช้ได้นะครับ สาย อันนี้สาย 9 สาย9นะครับ อันนี้สาย เชื่อมนะครับ สายเชื่อมนี่เหมือนว่า10 เมตรนะครับ สายกาว3 เมตร แล้วก็นี่ครับ มีหน้ากาก โอ้ เอาหน้ากากแถมครับ เดี๋ยวหาซื้อเอาใหม่นะครับหน้ากาก อันนี้ตู้ครับ มีอะไรเคาะ เอาที่เคาะ คู่มือ ครับ คู่มือนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น 3 ปุ่มนะครับ นี่ครับ มีเบรกเกอร์ที่ป้องกันการไฟกระชากด้วยนะครับ ยี่ห้ออะไรก็นั่นแหละครับ อ่านเอานะครับ ตัวนี้ไม่ถึง 2,000 นะครับ 1,000 กว่าบาท พันกลางๆครับ พันกลางๆ ตัวนี้รวมค่าส่งแล้วนะครับ ตัวนี้ค่าส่งอยู่ 250 บาท ยี่ห้ออะไรนะ CARD อิตาลีเทคโนโลยีนะครับ อ่านว่าอะไรนะ Z ไหม อ่านว่า Z นะครับ มีอะไรบ้างนะครับมาดูด้านหน้ากันก่อน ด้านหน้านี้เขียนว่า รุ่น MMA 600S นะครับ ก็บอกว่า600 600M ไม่น่าจะถึงหรอกนะครับจริงๆนะฮะ แต่ก็ เอามาลองใช้ดูนะครับในราคาหลักพัน มี3ปุ่มครับ อันนี้ปุ่มแรกจะเป็น Arc Force นะครับ Arc Force นี่ก็คือ เพิ่มกระแสไฟนะครับ กรณีที่เราต่อสาย ยาวๆนะครับ10 15 เมตรประมาณนี้15 เมตร16 เมตร20 เมตรเนี่ยเวลาขึ้นหลังคาต่อเติมบ้านนะครับเป็นสูงๆไม่ต้องแบกขึ้นไปนะครับ ไม่ต้องแบกอันนี้ขึ้นไปด้วยมันเบานะครับน้ำหนัก น่าจะ2 กิโลนะประมาณนี้ นะครับ ไม่ได้ดูในคู่มือนะครับว่าน้ำหนักเท่าไหร่จริงๆนะครับ อาจจะประมาณนี้2 กิโลกว่านะครับ ปุ่มแรกก็เป็น Arc Force นะครับเพิ่มกระแส เวลาเราต่อสายเชื่อมยาวๆนะครับ ก็สาย เชื่อมสายดินยาวๆนะครับตัวนี้ ตัวต่อมาครับ Current นะครับ Current ตัวนี้ก็คือ เพิ่มแอมป์ตรงนี้ครับ ตรง Arc Force ตรงนี้ ขึ้นตรงนี้นะครับ ตัวแอมป์คือตรงนี้นะครับสูงสุดของมันอยู่ที่600นะครับ ตัวต่อมาครับ Hot Starting นะครับ Hot Starting นี้ก็คือ เพิ่มเขาเรียกว่าเพิ่มความร้อนให้กับลวดนะครับลวดเชื่อม นะครับ ให้มันร้อนเร็วๆนะครับ ก็ ใช้ประมาณ ตัวนี้ใช้ ก็ใช้ได้ก็ประมาณลวดใหญ่ๆนะครับ3 มิลขึ้นอย่างเงี้ยฮะ พอลวดใหญ่ๆนี้ก็จะเชื่อมยากนะครับ ก็ทำให้เราทำงานได้เร็วขึ้นอะไรแบบนี้นะครับ ใส่ปุ๊บเสียปุ๊บก็ลวดก็จะร้อนไป นะครับประมาณนี้นะครับรุ่นนี้ นี่สายดินสายกาวรุ่นนี้ได้สายกาว3 เมตรนะครับที่ซื้อมาแล้วก็สายเชื่อมอีก10 เมตรนะครับที่ให้มานะครับเรามาดู อันนี้เป็น คู่มือ นะครับ มาดูตรงนี้ครับ ครับ มีตรงนี้มีเบรกเกอร์ด้วยนะครับ ให้ติดมาด้วยนะครับ กันไฟกระชากนะครับ เขียนบอกว่า600 แอมป์ ตัวนี้ใช้กับไฟบ้านทั่วไปนะครับ มีอะไรนะครับใช้กับไฟบ้านทั่วไป นะครับ220 ยี่ห้อนี้ในราคา 1,435 บาทนะครับ เอามาลองใช้ดูครับว่าจะใช้ดีแค่ไหนนะฮะ เดี๋ยวเรา ไปลองทดสอบดูนะครับ
ซื้อใหม่ก็ ลองก่อนนะครับ ลองก่อนทดสอบความใช้งานได้ไหม ใช้ไม่ได้ยังไงก็ ค่อยเคลมนะครับ เรามาลองเปิดใช้งานก่อนเอาไปใช้งานจริงนะ ในราคาที่ประหยัดประหยัดเอามาใช้ในงาน DIY นะครับ DIY แล้วก็ เราไม่ได้ใช้ประจำนะครับ ก็ไม่ต้องซื้อแพงนะครับ เดี๋ยวใช้ไม่คุ้ม ในคลิปนี้ผม ใช้ไปสักระยะแล้วนะครับ แล้วผมค่อยเอามาลง แล้วก็มาอัดเสียงใส่อีกทีหนึ่ง นะครับ ก็ใช้ไป น่าจะ 4-5 เดือนแล้วนะครับ ก็ยังไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก็เชื่อมได้ดีนะครับ แต่ก็ด้วยที่มันเป็นเครื่องราคาถูกก็ต้องเปิด แอมป์ที่เยอะหน่อย นะครับ ก็ถ้าเป็นลวด ประมาณ ที่เราใช้กันนะ2 มิล ใช่ไหม ก็จะใช้ กระแสไฟอยู่ประมาณ200 250 270 ประมาณนี้นะครับ นี่เป็นงาน DIY นะครับ ไม่ใช่งานโครงสร้างนะครับ เป็นงานที่ทำงาน DIY ของตัวเองนะครับ ทำโต๊ะทำเก้าอี้พวกนี้หรืออะไรต่างๆนะครับ ตรงนี้ก็ชอบมันอยู่ตรงที่มัน มีตัวตัดไฟด้วยนะครับ กันไฟกระชากไฟตก เวลาไฟดับมันก็ยังไม่ดับเลยนะมันมีชะลอไว้ให้เราอยู่ก่อนที่เราจะดับ นะฮะก่อนที่เราจะปิดสวิตช์นะครับ เอามา ใช้งานจริงครับคลิปนี้ อันนี้ก็ ที่จริงคลิป อันนี้เอามาใช้อันนี้ใช้มาได้ประมาณ 4-5 เดือนแล้วนะครับ สงสัยจะทาสีหนาไป <laughs> ไม่ติดนะครับ ทาสีก่อนมาเชื่อมก็อย่างนี้แหละครับ เชื่อมไม่ค่อยฮาร์ดเท่าไหร่ นะครับใช้งานเลยนะครับ ถุงมือซื้อใหม่นะครับไม่ใช่ ถุงมือที่แถมมานะครับถุงมือนี้เป็นถุงมือซื้อใหม่ ตัวนี้ถุงมือนี้หลักร้อยนะครับ หน้ากากก็ซื้อใหม่ครับ หน้ากากนี้ซื้อก็น่าจะหลักร้อยนะจำไม่ได้นะครับ ประมาณนี้แหละนะครับ โอเคนะครับ ก็ผมว่าที่ใช้มาก็ ถือว่าโอเคนะครับสำหรับงาน DIY นะคือไม่ต้องการอะไรเยอะก็สำหรับงาน DIY ก็ราคาขนาดนี้ กับการใช้งานก็ถือว่าโอเค ประหยัดงบไปด้วยนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็น่าจะประมาณเท่านี้ยังไงก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าจะมารีวิวเครื่องมือ DIY ตัวไหนก็ติดตามกันได้นะครับ